สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้มารายงานความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติในวันพักผ่อนวันนี้น้องมีโพสต์เมื่อเวลา 9:19 น.น้องมีไปทำกิจกรรมกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่โดยมีแคปชั่นว่าความรักคุณสองคนจะเป็นตำนานจะเป็นกิจกรรมอะไรไปชมดูเลยครับ
จระเข้
ฉันลงได้นะ
แกล้งแม่แบบนี้ได้แสดงว่าอาการป่วยหายดีแล้วและอีกหนึ่งข่าวดีพี่น้องทางภาคเหนือเตรียมรอรับความสุขได้เลยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องแม่ๆที่จังหวัดแพร่น้องมีคิวงานใหม่เข้ามาอีกหนึ่งงานเป็นคิวจองข้ามเดือนทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่มีจัดงานล้านนามิวสิกเฟสติวัล 2024 มหกรรมดนตรีสีสันล้านนาตะวันออกณสวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติร.9 สนามหลวงเมืองแพร่ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 น้องไรอันมีคิวไปขึ้นเวทีในงานนี้ในวันที่ 2 พฤศจิกายน FC แฟนคลับแม่ๆรอส่งกำลังใจได้เลยนะครับและนี่ก็เป็น2ข่าวดีในวันนี้ที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอันกาจบัณฑิตแม่อังและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ